สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ย KN2 ชนิดเม็ดละลายช้าแบบเคลือบโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้จะมีธาตุอาหารครบตามที่พืชต้องการเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% นะครับ ไม่ใช่เคมีนะครับ ปลอดภัยต่อ พืชนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยก็ไม่มีผลนะครับ แต่ก็ ใส่แค่ช้อนเดียว 20 วันพอนะครับ เพราะมันประหยัดมากเลยนะครับ เรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเจ้าออดิบ ด่างขาวต้นนี้ก่อนนะครับ ใส่1ช้อนพอนะครับ1ช้อนพอนะครับ แค่นี้พอนะครับ โอเค ต่อมา เจ้าโคโลคาเซียเพนเต็ก แบ็ก เกโกนะครับ จัดไป1ช้อนนะครับ ใส่ข้างต้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อ พืชของเรานะครับ ต่อไปต่อด้วย Black Opal นะครับ1ช้อนเหมือนกันนะครับ นี่ Black Coral นะครับ เลี้ยงน้ำต้องใส่ปุ๋ยวัวนะครับ ต่อมาต่อด้วย บอนไทยใจเอ็นนะครับ ตัวนี้คล้ายๆออดิบนะครับ แต่ไม่ใช่ออดิบ ทานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ คันนะครับ จัดไป1ช้อนเหมือนกันนะครับ ต่อมา เจ้ามิลกี้เวย์นะครับ จัดไป1ช้อนนะครับมิลกี้เวย์ โอเค ต่อไปดูต่อด้วยหน้ากากฟาโรนะครับฟาโรแมส จัดไป1ช้อนนะครับ โอเค ต่อมาเจ้าบอนกระดาษด่าง ขาวนะครับ1ช้อนนะครับ ใส่ได้ทุกพืชเลยนะครับ2ต้นนะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อไป ซันโตโซมานะครับ1ช้อนเหมือนกัน อันนี้หูช้างด่างเหลืองเพิ่งใส่ไปนะครับ ผ่านก่อนนะครับ มาต่อด้วย มูอิซันไลท์นะครับ จัดไป1ช้อนนะครับมูอิซันไลท์นะครับ นี่หน้าก็เริ่มออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็น เจ้าไว้ลาวา ตัวกลายนะครับ จัดไป1ช้อนนะครับ ต่อไปก็ Tropical Storm นะครับ ต่อมาโมฮิโต้นะครับโมฮิโต้ เจ้าตัวนี้ออกเสียงว่าโมฮิโต้นะครับ จัดไป1ช้อนนะครับ โอเค ต่อมาทีปาร์ตี้นะครับทีปาร์ตี้ ทีปาร์ตี้ ต่อไปก็ Black Marble นะครับ โอเควันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับเหลือเยอะ จะมาใส่ต่อนะครับ อันนี้เลี้ยงน้ำต้องใส่ปุ๋ยบัวนะครับ โอเควันนี้ก็ พามาใส่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมสั่งกันไปใช้นะครับ ประหยัดมากครับเจ้าตัวนี้1ช้อนต่อ20วันเท่านั้นนะครับทำให้ต้นไม้ของเรา สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โตไวนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ